ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ, ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ।
มาอยู่นานนะครับ
เป็นนาที่จังหวัดประจวบนะครับตอนนี้
โอ้มากินไก่นะครับ
เราอยู่ที่ประจวบ อันนี้เชฟทำเมนูอะไรบ้างครับอันนี้
ผมไม่ได้ทำครับวันนี้ผมเป็นลูกมือให้ครับ ผมมา
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไส้อ่อนครับ
ไส้อ่อนนะครับ กับ ปีกไก่ ทรงเครื่องโดย เชฟเค้ก
ตามพี่ต้าดูเลยพี่ต้า MVP เหรอ
เชฟเค้กแรมพาไปวันนี้อัดคลิปลงเรียวใน IG ไปนะครับ ดูกันช่ำๆโอ้สุดยอด อันนี้หมักด้วยเลย
เอาจานมาครับ
ไม่รู้เขาหมักกูมีหน้าที่ย่างเค้กว่า
ขอจานเดียวอันเดียวใบเดียวครับ
เรามา
ใส่ปีกไก่
ดูบรรยากาศ การดื่มด่ำ
เธอดูถูกเขาเหรอได้ดันลูก
สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้เหนื่อยไหมครับรับปริญญา
วันนี้ไม่เหนื่อยครับเพราะว่า
ซ้อมแบบ
ผมค่อนข้างมีกำลังใจที่ดี
หรอจากใคร
จากเพื่อน
จากเพื่อนนะครับผม
ผมมีเพื่อนที่น่ารัก มี
วันนี้น้องเบนก็ MVP นะเสิร์ฟบ่าย
มีอะไร
หลังจากนั้นแหละครึ่งชั่วโมง
ผมว่าจะลาออกแล้วมาทำร้านอาหารครับตอนนี้
กาแฟ ล่วงทุกคนกาแฟปลอม
ไม่ แดกไม่หมด
กูเห็นไปนั่งหลับเหมือนเดิมไอ้สัตว์อยู่ข้างล่าง
แดกไม่ทัน กาแฟแดกไม่ทัน
นี้
มันจริงมันรวมของภาคอื่นด้วยไง
ไก่นะจ๊ะ
อันนี้กำลังชงเมนูเลย
ไม่รู้ว่ะ
เป็นเบียร์วุ้นฮะ
เดี๋ยวโน
ที่ผมสั่งทำจากรัสเซีย
รัสเซีย
ใช่ใช่
คนละครึ่งป๋องเลย เอาบ้าง
มันยังไม่รู้เลยว่ามันใส่อะไรบ้างเนาะ
คาเคียง
สุก
สุก
รู้แต่ว่ามีเกลือฮิมาลายัน
ได้ครับ
การจัดจานของเชฟ
อันนี้ไม่จัดครับจัดไม่ได้
อันนี้จะจัดอะไร
จัดไม่อะไรไม่ได้จัดอะไรเลยครับ
นึกว่าจะจัดอะไร
อันนี้จะจัดให้เมียครับเมียกินสุก
อ๋อจัดเมีย
โอเคกินมากครับกลัวกินดิบไปเห็น
ไม่เป็นไรครับ
เจียวผ่านไหม ไปละ
อันนี้ปิ้งไก่นะจ๊ะ
ผ่านไหม อำลำปะ ใส่ดีไหม
เผ็ด
เผ็ด
แล้วไปครับ
ไก่เป็นไงครับรสชาติ
จิ้มแจ่วขมแซ่บบ่ แซ่บ
อร่อยมากอร่อยมากใช่ไหม เป็นไงครับแตงอร่อยไหมแตงกวา
เดี๋ยวผมขี่ไปซื้อน้ำจิ้มในเมืองก่อน
เด็ดดวงเลยกรอบ
ระหว่างแตงกวากับน้องแตงกวาชอบอันไหน
ผมไม่กินพรุ่งนี้
แตงกวา
แตงกวา
การ
ถามไปไหนมาครับเมื่อ
เขาหมักยังไงในไก่เนี่ย
ตอนเย็นเลิกรับปริญญาไปไหนมา
ไก่นี่ ส่วนผสมเขาจะพิเศษหน่อย
เมื่อตอนเย็นไปไหนมาครับ
ไก่อย่างอร่อย
คุณ กาว
ไปกับแฟนเก่า
เมื่อตอนเย็นไปไหนมา
ไก่แม่งกบรสชาติเนื้อเลยวะ
กินข้าวกับใครครับ
อร่อย
ไม่ตอบไม่ตอบ
ขมับดิขมับขมับดิ
วันนี้คนที่มาที่องค์บอกใครครับ ชื่ออะไรฮะ
ขมับดิ
คิดอะไรเพื่อนไปหน่อย
ออกมันๆเนี่ย
ฮะ เอาเลย
เอ้าทำไมแต่งตัวถูกระเบียบแล้ววันนี้
กูก็ถูกเสมอได้เพื่อน
ทำไมแต่งตัวไปซ้อมแม่งผิดระเบียบทุกวันเลย
เออไม่ทุกคนทุกท่าน
โยโย่
Happy birthday
ไม่มีใครได้ใบเหลืองใช่ไหม
ไม่มีเลย
ลูกเสือเขาไม่ชนมือขวา
A few moments later.
ผมจะเป็นสสแล้วต้องซ้อมสักนิดนึงเลย
นะครับกล่าวเปิดงานนะครับ เปิดงานหน่อยยินดีกับเพื่อน
ก็วันนี้นะเป็นงาน Freshie Night นะฮะของ
ๆ mini
mini Freshie Night ของบัณฑิตนะฮะสู่การเป็นวิศวกรเต็มตัวนะฮะ
เพลงยามาดะ
เฮ้ย เพลงเราก็มีนี่หว่า
เออ
จัดไป
แล้วกูร้องคนเดียวด้วยไอ้เหี้ย
โจโจ
แล้วรถไฟก็พาฉัน พาวังสู่หนทางที่ฉันไม่รู้ ได้
จานดู
แวว รถไฟ
โอ้ MV MV MV
มีกำลังใจแววลอยตามลม
เยสเอ้ลอยตามลมว่ะ MV MV มา ไอ้เหี้ยมี MV ด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย MV มาไอ้เหี้ย นี่ แล้วลอยตามลมเนาะ MV MV
ตบมือกระทืบเท้า
เยสไอ้เหี้ยพระเจ้ามาว่ะไอ้เหี้ยพระเจ้ารัสเซียไอ้เหี้ย รัตนามา ขอพระเจ้าลงโทษ
ขาตั้งไม้นะ
ใช่ไหมเอ้ย
มันก็เลยหมวกแดงอ่ะมันก็เลยไปถึงอ่ะแม่ต้อยต้อยหมวกแดงไงมันก็เลยเปลี่ยนไปถึงแม่ต้อย
ใช่
ใส่ข้อเป็นกิโล ใส่โชว์ถึงทักลา เรียกว่าดังแล้ว ทางบ้านเนื้อ
จะกิน
ยาวการรถไฟแต่งได้แต่งไปอายบอนสอน
ใช่
ยัง ยัง โอ้เล่น MV ด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งมีเล่น MV อีก แต้ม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 
เอิ้นขวัญบอนบอนเลยขวา จน จังเบาใส่ไมโครเวฟ
โอ้ยไมโครเวฟ
ตลกซะแล้ว ไปติดทางซะแล้ว ส่งตัวเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ คนซาและแฟนดีหลาย
เอาไม่ตั้งใจ
ไอ้บอนซอน แต่งกระสัง
ไปต่อไม่ได้นานนานเกินร้องไม่ได้เปลี่ยนเพลงซะแล้วไอ้เหี้ย นุกลูกแพรไหมไทยว่ากับกู
มาแม่ ตาไข่ทำไงตาไข่นกไม่กลับแล้วเด้ ไปไร ไว้เปลืองอ่ะมึงอ่ะ
ข้าว
เบียร์ได้หมดเนี่ย
เฮ้ยนิดหน่อยนิดหน่อย 4 ขวด
เติมไปเมื่อกี้6
ไม่พอไม่เอา
5 4 ยามเช้า
เอาที่ใช่ ที่เรา
เฮ้ยไข่นกไข่นก
ใส่ใส่ เสียงคืนสาสางฟังเมืองชาติฟังเมืองใจ โลกที่พี่ไปเสียใจ
ไข่นกของจริง
ไข่นก
ไข่นกไข่นก
ไม่นอ ตัวน้ำมือก็มีมอง เขาพอไปวัดไปวา
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาขึ้นหน่อย
น้องบัวบัดซี บ้านกันเลี้ยงดี ให้เจ้าบ่าว มา กัน สายขาวขาว ต้นขาว
ได้เลย มาวันนี้น้อง
พี่ท่อน
มาไม่น้องนั่งไม่อยู่ด้วยกับมึงล่ะแฟน
ต้นขาวกระเช้า รักเราก็เข้าใจกันเสียงเพลงดังกระทบสายสนใจมันดีได้
ใช่
มากันมาน้องกันมา
ขอชี้เผือกได้ไหม
บรรยากาศ สายสุดแล้ว
<laughs>
ไปแล้วแสบ ว่าไม่ต้องกลับกันแล้วแหละ
ชอบบรรยากาศ
การได้ร่ำมีไร หมู่กับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้แค่ที่เดียว น้ำรบมาทีน้ำแข็งโซดาข้ามาลงไป เจอผ่านผู้สองน้ำโซดามันและมันเมาเมา
อะไร
กินอะไรเพื่อนถูกใจนะนั่นเจออย่าเกรงใจทุกไอ้ยา ยังมีปีซื้อสอง
เดินทุกก่อน พระนครพรทุกดาว อันนี้คือโปรดิวเซอร์เนี่ยน้องยังไม่
อารมณ์อารมณ์อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเลี้ยงยังเมาไม่พอแม่มรณาเพราะเรายิ้มยืนกันสุนทรภูทิศบูรพา
อยากบอกแล้วคนอื่นน้องยังเลยใจ
แดดลมลม
กินแก้ว สีทองก็มีบันน้องชื่นใจ
รับมาดีจับ
เราไป เลี้ยงดูว่าแต่
สหายสุรา
ขออนุญาตขออนุญาต
เพราะเรายิ้มยืน
การสุนทรภูทิศบูรพา อยาก และคง ว่าเป็นตัวยืนเสน่ห์เรา ลมเธอเป่าแรงจนแก้วริมคลองมีทำดี
ไม่มี
อาจารย์
ขอบคุณสายสวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ
ใครก็ได้ ใครกันใคร กันใคร จะกลัวเธอจะน้อยใจ
เรา
อีกจะเสียใจโอเวนกับโอเวนกับ
โอ้ขอมือแฟนคลับ ขอมือแฟนคลับหน่อย เฮ้ย ขอแฟดหน่อย
เหมือนนางกากีที่
ไปกับคุณโรงงาน
กันใครวะ
มา ที
ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น
จริงนะอาจารย์จริงนะ
มีดาบสอง
ยัง
ในเธอเรื่องใจนางโมลาเลยข้าผัวได้ยินเรื่องราวแล้วเศร้าใจ
แล้วจะสนใจ
ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลย
ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น
โมลา ขอบคุณครับ
มีดาบสอง
อาจารย์
จานไข่ไม่ได้กลับมา
มาอยู่รักดีอยู่รัก รักดี เด็กโอทาเด็กโอทา
พูด รัดเลย
เด็กโอทาเด็กโอทาความรักและความ
มัวเล่นมุกไอ้เหี้ยไม่ทันเนื้อ
ว่าจะทิ้งเธอไปก็กลัวเธอจะน้อยใจกลัวเราเองจะเสียใจโอเวนกรรมโอเวนกรรมโทรมาอย่าง
เมียโทรมา
เมื่อนาง
กากีที่ไปกับคุณรูปงาม ไปสู่วิมานชั้นพีไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น
เลย
มีดาบสองเล่มให้เธอเลือกใจนางโมลาเลือกข้าผัวได้ยินเรื่องราวและเศร้าใจปวดขา
จานไข่
ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นโม อาจารย์
จาน
เด็กน้อยมาไหม
ดีน้อยดีน้อย
ชอบชอบ
อาจารย์ขอกัญชากัญชา
กัญชากัญชา
ลีลีได้ไหมเมียอาจารย์ลี ลีลี
ไอ้เหี้ยหาชมยากหาชมยากอันนี้
ขอไม่ได้วางแก้ววาง
ปรบมือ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  ปรบมือปรบมือทุกคน อ๋อปรบมือเนี่ย
แสงจันทร์กระจ่างส่อง เอาพบกันพบกัน สัญจร
คิดถึงนางฟ้า อ่อนชอนป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือไง
แสงจันทร์ดวงใหญ่ ข้า ไม่รับแล้วอยู่ในภวังค์
เรไร
เสียงไฟแววดัง ยิ่งฟังสักหน่อยสักหน่อยยิ่งยังจับใจ อาจารย์ไปแล้วไปแล้วเพลงนี้ไปแล้ว
เดินทางกลางคืน กลางเดือนเร็วดาวแสงมองฟ้า มองหา แสงดาวว่า อยู่ใน อาจารย์ไปแล้วอาจารย์ไปแล้ว
มึงชนบ่อยจังไอ้เหี้ย ไม่อยากชนเที่ยวชนเที่ยว
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนช่วยกันช่วยกันน้ำตาโอ้โห
อยู่ในซอย
ชน มึงเหนื่อยร้องมึงเหนื่อยชนเนี่ย
เดินทางทาง มาเดือน ดาว เอาใจและร่าง ออกมาวางเดินผ่าน เดินทางไกลอยู่ใต้แสงจันทร์คิดถึงทุกวัน คิดถึง คนนั้น ชูใจให้ตื่นฟื้นโอ้ฝันอยู่ทุกค่ำคืน ในคืนที่มีแสงจันทร์ อ่อนหวาน
อยู่นี่
เอาวอนให้จาน เอาไว้ที่ปลายฟ้า เดินทางไป
แม่งไม่ร้องแต่แม่งคนมุงไอ้เหี้ยนี่มุงเป็นเหี้ยเลย
เป็นคนจนมาจากดินแดนลำควานมาหาความรักแม่คนงาม แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง
ทึมทึมทึม
แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้
ไอ้เหี้ย ถึงคิงทุกเพลง
เพียงสามศิลปะเสียเสียเสียศิลปะ เมื่อตัวมองนั้นผมยาว
พี่พ่อผมฟังพี่ พี่พ่อผมฟัง พี่พ่อผมฟัง
FC เขิน FC พ่อผมชอบพ่อผมชอบ FC เขาเขิน ต้องไปหยุดกับมัน
พ่อผมชอบพ่อผมชอบ
ไม่ได้ร้องเฮียอะไรนะแต่แม่งลุกขึ้นมายืนกับมันทำไม
ชอบไข่ พ่อผมชอบไข่ต้ม
ลมพวนพวนให้
ไม่ร้องไม่ร้องเลยแม่งยืนมุงรูมัน
ให้กำลังใจจาน
เจ้าเลยไปวางจนกว่าตัวฉันจะพันละนา
เฮ้ยมึงอย่าทำไอ้คุยมันหลายปีแล้วจานจำไม่ได้
เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน จากกันไป ลากันไปแล้วไปนี้
สีหมูสีหมู
จานอยู่มาคือ
ตาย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 
ไม่อัลบั้มไม่อัลบั้มนี้
เดี๋ยวฟังครู
19เจอกัน
โอเค
ตามหาโทรศัพท์
อยู่นู่น ข้างลังข้างลังข้างลังเรียว
เรื่องราว ที่ฉัน บอกรัก
แอบ
อาจารย์ลืมเนื้อ
ตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงเว้ย
อยู่แถวนั้น
โอ้ยชายหลังไม่พอหรอ
อยู่ในลังเบียร์ไอ้สัส
ก็บอกแล้ว
ป้าบอกมึง
บอกเชื่อนี่บอกกูนี่
แต่ใจเราน้อยใจจะหลวง เดี๋ยวที่ ยกยกยก ใจมันยาก ยากแต่ทำไมช้าเกินไป รอ อีกนานอีกนานอีกนานเท่าไหร่
สหอดู ดูนะครับสหอ
แม่งแกะกินเบียร์แม่งก็มีเสียงร้องอ่ะมึงลิปซิงค์ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่เสียงอาจารย์เสียงอาจารย์จริงเสียงอาจารย์จริงนะ299ด้วยนะ299นะเสียงอาจารย์นะ
ทำอะไรติดเชือกหมวกนะช่วยจับ
รักแป้งรักเมื่อหมดแดงข้าวหวยรักเมื่อใจข้าวหวยรัก แม่งเหยียบบนกู19เจอกันจาน
เอาใจยายไม่มี
อย่าเล่นอย่าเล่นไหม
จานเรื่องลิปซิงค์อ่ะจาน ลิปซิงค์
โอ้ยจานแม่งเลย
อย่าเล่น
ใจใจใจ
ยากเข้าใจมันยาก
แล้วเปลี่ยนจานแล้วเปลี่ยนจาน
ยาก
แต่ทำไมช้าเกินไป
อาจารย์บ้าง เหนื่อยแล้ว
รออีกนานอีกนาน
มีคนเป็นต้นไม้มีสัตว์ป่า แล้วจับมือจับมือ
รอ ต่อไป ต่อไป ต่อไปก็แล้วกัน กูขอบอกไป
เดี๋ยวนุ๊กเพลงนี้เพลงนี้
จะจากไปแบบนี้ไม่ได้จาน
เพลงนี้เลยเพลงนี้เพลงนี้เลย เอาอาจารย์กลับมา
เอาให้มันแล้วให้มันแล้วอย่าดีกว่าไปอ้วกบนรถกูวะ